กัดไปไกลนะครับ ปลาช่อนป๊อกนะครับ ตัวไม่โตเท่าไหร่ครับ กัดส่ายแก้คันจิ๋วนะครับ อ๋อ แดดร้อนมากครับ เป็นปลาช่อนนานะครับกัดอ่าตัวนี้เป็นเป็นสายจิ๋วนะครับกัด อ่าดิ้นแรงมาก นะครับ กัดเข้าเต็มสองขอเลยครับกัดพอดีเบ็ดนะครับติดเลย หมายก็เป็นท้องนานะครับนาน้ำใหม่นะครับเอามาลองเทสดู ได้ผลครับก็ได้ไปหลายตัวแล้วครับตัวนี้สาย สายแก้คันจิ๋วนะครับ อ่าสุดยอดครับ เอามาลองเทสนะครับ